ตัวนี้ก็คือเฉพาะชุดเครื่องเสียงหน้าหลังทั้งหมดนะก็อยู่ประมาณสักเก้าแสนได้
โอ้ โหเกือบล้านแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชม Alphard สองพันสิบแปด นะครับ บอกเลยคันนี้แต่งรอบคัน สอง ล้าน up นะเพื่อนบอกเลยว่าโหดมากนี่เลย แค่ชุดลำโพงอ่ะเพื่อนผมอยากจะบอกว่า หนึ่ง ล้านกลมๆนะครับ แล้วก็ part รอบคันอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะเพื่อนนี่ part รอบคัน เฉพาะ part ประมาณ สามแสนยังไม่รวมพวกชิ้นงานคาร์บอนยังไม่รวมล้อยังไม่รวมถุงลมโหบอกเลยคันนี้ สุดประเทศแน่นอนเพื่อนอ่ะผมไปดูนี่ บอกเลยว่าโหดมากคันนี้แบบทุกชิ้นแบบอะไหล่ญี่ปุ่นหมดเลยนะเพื่อนอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันแล้วกันเนาะว่าคันนี้Alphard ตัว สองพันสิบแปด เจ้าของเขาแต่งอะไรไปบ้างถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับผมไปไปครับทุกคนไปชมเจ้า Alphard กันเลยครับผมไปหาพี่ณลากันเลยครับผมพี่ณลาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่
โอเคครับผม
วันนี้เรามา คุยกับรถคันนี้เป็น Alphard นะครับวันนี้
ได้เลยครับ
Alphard เป็นตัว สองพันสิบแปด นะครับคันนี้
อ่าครับผม
เป็นตัวล่าสุดโฉมปัจจุบันเลย
ครับผมได้เลยเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงนะเพื่อนว่าคันนี้เจ้า Alphard แต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวรบกวนพี่นาราพาดูรอบคันนิดนึงพี่ว่าอย่างคันนี้ Alphard ตัว สองพันสิบแปด เขาทำอะไรไปบ้างพี่
คันนี้ก็ที่แน่ๆเลยโดดเด่นก็คือตัวชุดแต่งรอบคันนะครับเป็นของ KUHL Racing Japan
อ่าครับผม
นะครับไล่มาตั้งแต่ฝากระโปรงนี้เปลี่ยนเป็นตัว part ของเขาทั้งหมดเลยฝากระโปรงไฟหน้าเป็นแบบตัว แอล อี ดี แล้วข้างในก็จะเป็น glow glow color แบบนี้เลยนะครับเป็น
อ่าครับผม
Glow Edition ข้างล่างก็คือจากเดิมที่มันเป็นโครเมียม ทำให้เป็นสีดำซะแล้วก็โลโก้เป็น
อ่าครับ
Limited Edition เป็นสีสีทองนะฮะ
อ่าครับผม
ไล่ลงมาข้างล่างก็ต้องเป็นกรอบป้ายทะเบียนเป็นของ KUHL Racing ตัวนี้ก็คือทั้งหน้าทั้งหมดเนี่ยครับเป็น KUHL Racing Japan แต่ความพิเศษของเขาอยู่ตรงที่ว่า
อ่าครับผม
ตัว คาร์บอนที่ทำเป็น
ครับ
custom ขึ้นมาเพื่อให้มันดู
อ๋อโอเคโอเค
โดดเด่นและมันแตกต่างขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็ลงมาถึงลิ้นล่างเพราะว่าคันนี้เป็นระบบถุงลม เวลาต่อลงมาก็จะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูสวยมากขึ้น
อ่าครับพี่
part พวกนี้ทั้งหมดมาจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลย
มาจากญี่ปุ่นหมดเลย
แท้เลยใช่ครับ
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงพี่นาราอย่าง part รอบคัน KUHL Racing ประมาณเท่าไหร่พี่รอบคัน
ทั้งคันเอ่อสามแสน up ยัง
ไม่รวมคาร์บอนถูกไหมพี่
ยังไม่รวมคาร์บอนครับคาร์บอนก็คือมา
ไม่รวมคาร์บอน
custom เพิ่มอีกทีหนึ่ง
โอเคครับผมอ่านเพื่อนเรามาดูด้านหน้าเจ้า Alphard นิดนึงเนี่ยผมไล่ตั้งแต่ฝาเลยนะอันนี้คือเป็นของ KUHL Racing นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นงานไฟเบอร์ถูกป่ะพี่
ใช่ครับเป็นเป็นไฟเบอร์ญี่ปุ่นนะเบาหวิวเลย
เป็นไฟเบอร์ญี่ปุ่นโอเคครับผมไฟหน้าอ่ะผมให้ดูเนี่ยเขาจะเป็นสีทองนี้เลยถูกป่ะพี่ โอเคครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบไฟเลี้ยวสวยงามเลยเพื่อนโอเคกระจังหน้าเดิมเลยเขาจะเป็นสีเงินถูกไหมพี่นารา
ใช่ครับ
อ่ะครับผมอันนี้ก็คือทำเพิ่มเป็นสีดำเลยนั่นเพื่อนอ่า
เป็นสีเป็นสีดำตัดดำตัวนี้ก็โดดเด่นแล้วตัวนี้เป็นไฟหน้าของวาเลนตินะ
อ่าครับผม
ตัวนี้ก็คือในไทยนี่มีหนึ่งเดียวคันนี้คันเดียวเลย
คันเดียวเลยเหรอพี่โหโหดมากก็คือเป็นตัดหมอกสีเหลืองเลยเนี่ยผมไปดู
คันเดียวเลยครับ ใช่ครับเป็นเหลืองเจแปนแท้ๆเลยแบบนี้เลยของวาเลนติ
โอเคครับผมสวยมาก ครับผมตรงนี้ก็จะ custom เพิ่มเป็นคาร์บอนเลยนะเพื่อนเนี่ยลิ้นอันนี้คือเป็นของ KUHL Racing นะพี่เนาะ
ใช่ ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยพี่นาราก็ custom เพิ่มก็คือจะเป็นงานคาร์บอนหมดเลยเพื่อนสวยงามเลยเพื่อนแล้วก็นี่เลยที่พี่นาราบอกก็คือจะเป็นตัว limited ถูกพี่
ใช่ครับเป็น
กระจังด้านหน้า
สีทองครับเรียกเงินเรียกทองเข้ามาได้เลย
โอเคครับผม ครับผมถือว่าแพงมากถูกไหมพี่
หายากเลยครับ
หายากเลยก็คือจะเป็นโลโก้ Alphard สีทองแบบนี้เลยนะเพื่อนแล้วก็นี่เลยกรอบป้ายทะเบียนก็เป็นของ KUHL Racing Japan เลยนะเพื่อนอ่ะชุดด้านหน้าประมาณนี้เลยแค่ด้านหน้าก็โหดแล้วเพื่อนนะ
โอ้ละ
เดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงพี่นารา อย่างคันนี้ใส่ล้อตัวไหนพี่นารา
เป็น พี ที Force ครับขอบ
ครับผม
ยี่สิบนะครับหน้ากว้างเก้า เก้านิ้วใส่กับยางมิชลินนะครับตัวนี้ก็คือรัดด้วยยางสองสี่ห้า สามห้า ยี่สิบ
อ่าครับผม
อ่าส่วนด้านในก็จะเป็นเบรก Brembo จี ที นะครับ
ครับผม เป็น จี ที หน้าหลังรวมเบรกไฟฟ้านะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ช่วงล่างมีทำอะไรบ้างพี่คันนี้
แน่นอนนะระบบถุงลมเป็น
ครับผม
ตัว Memory นะครับแล้วก็ โช้คเป็น เค ดับเบิลยู
ครับผมอ๋อครับผม
ใช่ครับแล้วก็มีความพิเศษก็คือตัว camber ปรับองศาเปลี่ยนเป็นของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยเพราะนั้น
อ่าครับผม
เขาจะล้มได้พอดีกับตัว fitment
ครับผม
ข้างหน้าไม่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูข้างหลังว่ามันจะ
ได้เลยพี่ได้เลย
มันจะล้มได้มันสวยพอดีครับ
ครับผมก็คือช่วงล่างจะทำสองแบบเลยก็คือถุงลมด้วยแล้วก็ เค ดับเบิลยู ด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับผมอ่านเพื่อนเรามาดูล้อใกล้เนี่ยล้อ บี ซี Force นะเฉพาะล้ออย่างเดียวนั้นเพื่อนแสนแปดนะครับขอบยี่สิบนะเบรกก็อีกต่างหากนั้นเพื่อนเบรกนี้ก็น่าจะสองสามแสนนะพี่เนาะเบรกหน้าหลังยางก็ประมาณสี่หมื่นกว่าแล้วเพื่อน Pilot โฟร์ เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูของแต่งเพิ่ม
นี่
กระจกมองข้างเปลี่ยนเพิ่มนะพี่เนาะ
ใช่ครับตัวนี้ก็คือเดิมมันก็จะไม่ไม่ได้มีเป็นเป็นไฟวิ่งเป็นไฟวิ่งแบบนี้อันนี้ถ้าเปิดก็คือจะเป็น
ไฟเลี้ยวอ่าครับผม
ไฟสองเท้าแล้วก็
อ๋อมีไฟสองเท้าด้วยโอ้โหโหดมาก
ใช่ครับมีไฟสองเท้ายามค่ำคืนนะ
ครับผม
แล้วก็ตัว
แล้วก็จะมีเลนฟ้าตัดแสงนั้นเพื่อนโอ้โหบอกเลยว่าชุดนี้โหดมากชุดนี้ก็น่าจะแพงอยู่นะเนี่ยพี่ใช่ไหม
ของซีเบกใช่ครับหลายตังค์ครับ
โอเคโอเคประมาณนี้อ่ะทุกคนดูด้านข้างอันนี้ก็คือเป็นของ KUHL Racing นะพี่เนาะ
เรซิ่งเหมือนกันนะตัดด้วยคาร์บอน
โอเคนี่เพื่อนผมไปดูใกล้นี่เขาจะตัดตรงเนี้ยเป็นคาร์บอนนั้นเพื่อนสวยสวยจัดเลยแล้วก็ตรงนี้ ติดเพิ่มนะพี่เนาะ
มือเปิดปกติเป็นโครเมียม
มือเปิด อ่าครับผม
ไม่เฟี้ยวฮะวัยรุ่นบอกว่ายังไงก็ต้องเป็น dark chrome เข้าไป
โอเคครับผมโหสวยเลยเพื่อน
เคลือบเข้าไปเป็น dark chrome
สวยเลยก็คือตรงเนี้ยทำใหม่หมดเลยอ่ะโหสวยจัดเลยอ่ะดูล้อท้าย
นี่ฮะนี่ความพิเศษที่เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังก็คือ
อ่าครับ
เดิมของ Alphard เนี่ยเวลาเขาโหลดลงมาหรือเป็นถุงลมเนี่ย ตรงนี้เขาจะตรงเพราะว่า
อ่าใช่พี่
ตัว camber หลังเขาจะล้มไม่ได้
อ่าครับ
อันนี้เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะด้านหลังเพื่อให้ล้มแล้วก็จัด
เปลี่ยนทั้งชุดเลย
fitment ได้พอดีแล้วก็
อ่าครับผม
ไม่ติดกับ body คันนี้ไม่ตัดไม่เว้านะฮะ
ครับผม
พอดีกับตัว body เลย
โอเคครับผม
ใช่ครับ
ได้เลยอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูชุดด้านท้ายนิดนึงนะว่า Alphard คันนี้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่นาราพาดูของแต่งนิดนึงพี่ว่า Alphard คันนี้ทำอะไรบ้างพี่
ข้างหลังนี้รู้สึกแน่นเลยนะฮะไล่จากข้างบนเลยก็จะเป็นตัวคูเลคูเลซิ่งก็คือตัวนี้จะเป็นตัวทรง
ครับผม
จี ที เลยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
อ่าครับ
ตัวขาก็จะเป็น เอ่อ ซี เอ็น ซี เป็นอลูมิเนียมนะครับ
งานสร้างเลยถูกไหมพี่
งานสร้างจากญี่ปุ่นนะมาแบบนี้ทั้งคันเลย
งานสร้างญี่ปุ่นเลย
แล้วก็ไฟเบรกบนนี้ก็คือเป็นของ
ครับผม
เอ วี เอส Japan นะครับ
อ่าครับ
มือเปิดตัวนี้เดิมมันเป็นสีโครเมียม
อ่าครับพี่
อย่างที่บอกก็ต้องล้อไปทั้งคันก็คือเป็นตัวโคมเป็น dark chrome ทั้งหมด
อ่าครับผม
ไฟท้ายเป็นของ Valenti Japan นะครับเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายก้อนอยู่แค่นี้เป็นสีสีแดงด้วย
ครับผม อ่า เป็น แอล อี ดี นะพี่เนาะอ่าครับผม
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นบาร์แล้วก็เป็นไฟวิ่ง
อ่าครับผม
อ่า แล้วก็โลโก้ทั้งหมดก็คือเป็นสีทอง
อ่าครับ
ไล่มาตรงนี้ก็คือเป็นตัวแก้มข้าง
ครับผม
เดิมเขาจะเป็นเรียบเลย แล้วอันนี้จะเป็นตัวของซิลเบรก
ครับ
ซ้ายขวานี่ก็สองหมื่นกว่าเอง
ไอตัวนั้นน่ะเหรอพี่
<laughs> ใช่ครับ ซ้ายขวาสองหมื่นข้างใน
สุดมากสุดมาก
ข้างในเนี่ย ถ้าเป็นตัวไทยนี้จะมีตัว blind spot มีเซ็นเซอร์
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยต้องเป็นอุปกรณ์เฉพาะที่ใส่เข้าไปเพื่อไม่ให้กวนเซ็นเซอร์
ครับผม โอ้โห ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ part ข้างล่างก็จะเป็นพร้อมท่อ
ครับผม
ก็จะเป็นตัวของ KUHL Racing ทั้งหมดเลย
โห โหดมาก ชุดท้ายนี้แบบเต็มทุกจุดเลย เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะนี่อ่ะ นี่เลย วิงหลังเป็นคาร์บอนหมดเลยนั้นเพื่อน แต่ว่าตรงเนี้ยของเดิมนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนไฟท้ายนั้นเพื่อน โห บอกเลยว่าชอบวิงมากเลย แล้วก็ไฟท้ายนั้นเพื่อนนี่ไฟท้ายก็เปลี่ยนนะครับ นี่ตรงนี้ก็เปลี่ยนโลโก้ก็เป็นโลโก้ทองนั้นเพื่อน โหโหดมาก ไอตัวนี้ใช่ไหมพี่สองหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ ไฟท้าย
โห
ไฟท้ายซ้ายขวาก็ประมาณสี่หมื่นครับ
ไฟท้ายสี่หมื่น
ใช่ครับ ความสวยของเขาก็คือเขาจะเป็น dark chrome แล้วก็ปกติแล้วเนี่ย
อ่าครับ
ไฟท้าย Alphard จะมองได้แค่ด้านหลังแค่นี้ตรงนี้จะไม่มี
ใช่มันจะเป็นมันจะเป็นก้อน แอล อี ดี กลมๆนะพี่เนาะอ่ายาวๆ
อ่ะแต่ลองมาดูด้านด้านข้างนิดนึงครับ
อ่าครับผม
ความเฟี้ยวมันจะอยู่ตรงนี้ก็คือมันจะมีไฟส่งขึ้นมา
อ๋อ ครับผม อุ้ยแต่สวยนะ สี่หมื่นกว่านั้นเพื่อนไฟท้ายสวย
ใช่ครับ คืออารมณ์ของคนแต่งรถนะเวลาเรามองท้ายเนี่ย เราจะมองท้ายแบบนี้ เวลาเราเลือกไฟท้าย
ๆ ครับผม
แต่ผมอยากให้มองมุมที่ว่าเรากำลังจะแซงรถ
อ่าครับ
สมมุติเราวิ่งเข้ามาปุ๊บ จังหวะเนี้ย สี่สิบห้า องศาเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นอย่างเงี้ยทั้งคัน เพราะนั้นไฟท้ายตรงเนี้ยจะทำให้มันส่งไปทั้งลำได้
อ่าครับผม
เคยขับรถแล้วเห็นข้างหน้าสวยใช่ไหม
ครับ
เรากำลังจะแซง ยังไม่แซง อยู่ที่ สี่สิบห้า องศาตรงเนี้ยสวยที่สุด
ครับผมโอ้ไฟท้ายสวยจริงเพื่อนอ่ะ ส่วนกันชนท้ายก็ของ KUHL Racing เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็พร้อมชุด diffuser อันนี้ก็คือเป็นคาร์บอนหมดเลยนั้นเพื่อนโอเค แล้วก็จะเป็นชุดท่อ แล้วก็จะเป็นปลาย Akrapovic เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เลยอ่ะ รอบคันประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงพี่นารา
อ่าครับ
ฝาถังอันนี้ก็เปลี่ยนเพิ่มแล้วพี่เนาะโอ้โหมีเก็บหมดเลยอะ
ฝั่งนี้ก็จะมีผัก ดูความเตี้ยของเขานะ
โอ้โหวิบางคนหลังแปะพื้นเลยเพื่อนโหดมากโหดมาก
แปะเลยครับ
นี่นั้นเพื่อนเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงพี่ อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะว่า Alphard ตัว สองพันสิบแปด คันนี้เจ้าของรถเขามีทำอะไรบ้างนะครับ อย่างภายในคันนี้ทำอะไรบ้างพี่
ที่โดดเด่นเลยก็คือเป็น Alcantara ทั้งทั้งคัน
อ่าครับผม
ก็คือเป็นหนัง Alcantara แท้นะครับ เป็นหุ้มใหม่ทั้งหมด Alcantara ความยากของมันเนี่ย อันแรกเลยคือราคามันค่อนข้างสูง
อ่าใช่พี่
ความยากนี่ก็คือการตัดเย็บแล้วก็การเอาตัว Alcantara ให้มันเข้ารูปแล้วก็ติดได้
ครับผม
แบบนี้ อันนี้ก็ประมาณแสน
ประมาณแสนหนึ่งโหอาคันทาร่า
ใช่ครับอันนี้ประมาณแสนหนึ่งทั้งทั้งคันใช่ครับ
ก็คือนี่นั้นเพื่อนเนี่ยนะนะแผงข้างบนเนี่ย Alcantara หมดเลยอะเห็นปะยาวไปถึงหลังเลยอะ โอ้ยแต่สวยมากเลยอะเป็นด้ายส้มเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็น
เป็นด้ายส้มเบาะทุกอย่างแต่ว่ายังเดิมอยู่เนาะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับ แล้วก็ คันนี้จริงๆก็คือลูกค้าใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็
อ่าครับ
ใช้กับครอบครัวเพราะฉะนั้น ทุกอย่างจะต้องใช้งานได้เหมือนเดิมทั้งหมด
อ่าครับผม
อ่าระบบเซ็นเซอร์ระบบทุกอย่างทำงานได้เหมือนเดิมทั้งหมด แต่ว่า ใส่ในความเป็นตัวเองเข้าไป
อ่าครับ
ก็คือเขาชอบเป็นลักษณะของสีดำตัดกับตัวคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็เป็น
อ่าครับ
dark chrome เพราะฉะนั้น ตัวนี้เขาจะคุมโทนทั้งคันเป็นสไตล์นี้
อ่าครับ อืมอ่ะ
ใช่ครับ
นี่นั่นเพื่อนภายในก็ยังมีคาร์บอนนี่โห
เป็นคาร์บอนนะ
กรอบแอร์คอนโซล หัวเกียร์เนี่ยคาร์บอนหมดเลยเพื่อน คาร์บอนภายภายในอีกเท่าไหร่อ่ะพี่นารา
โอ้โห อันนี้ หลายหลายตังค์เลยครับหลายหมื่น
หลายตา
<laughs> หลายหมื่น
หลายหมื่นเลยใช่ไหมเนี่ยเพื่อนผมไปดูเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าเปลี่ยนหมดเลย เดิมก็จะเป็นลายไม้
แผงประตูเนี่ยเห็นปะเนี่ยคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนหมดเลยเนี่ยแผงสวิตช์ตรงเนี้ยคาร์บอนหมดเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ จะเป็นชุด Defi เอ วัน นั้นเพื่อนก็คือเป็นหน้าขาวนะครับแล้วก็จะมีพวกแบบวัดรอบใหญ่ชุดนี้ก็แสนหนึ่งแล้วนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะรวมวัดรอบใหญ่นั้นเพื่อนประมาณนี้เลย แล้วตรงนู้นก็จะเป็นพวกลำโพง อันนี้จะเป็นลำโพง Focal นะพี่เนาะ
ฟอคอนครับทั้งชุดเลย
ครับผม อันนี้ก็คือ custom ขึ้นใหม่หมดถูกป่ะพี่
ใช่ครับ อันนี้
งานสร้างหมดเลยเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นลูกลูกค้าอยากจะได้ให้มันเป็นสไตล์ เอ่อ ฟังเพราะแล้วก็
อ่าครับผม
ในส่วนของตัว ในตัวเสียงทุกอย่างก็คือ
ครับ
วางได้ perfect มากๆ
ครับผมโห
ตัวนี้ก็คือเฉพาะชุดเครื่องเสียงหน้าหลังทั้งหมดนะก็อยู่ประมาณสักเก้าแสนได้
โอ้โหเกือบล้านแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
เกือบล้านแล้ว หน้าจอเปลี่ยนเพิ่มเนาะพี่เนาะ
เปลี่ยนเพิ่มครับ อันนี้เปลี่ยนเพิ่มแล้วก็ตัวข้างหน้าก็คือ เอ่อ
โอ้โห มีตัว display ด้วยอ่ะเพื่อน เนี่ย หน้าจอ display อ่ะ ตัวนี้ก็เกือบห้าหมื่นแล้วนะ แล้วก็พวงมาลัยอีกพวงมาลัยนี่ก็เป็นคาร์บอนนะพี่เนาะ
ใช่ครับ เป็นคาร์บอนเป็นงาน custom ขึ้นมาใช่ครับทั้งหมด
โหดมากโหดมาก นี่นั่นเพื่อนภายในครับ นี่ประมาณนี้เลย
เครื่องเสียงสำหรับรถตู้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถแวนรถตู้รถครอบครัวเหมือนกัน
อ่าครับ
ตัวเครื่องเสียงกลุ่มประมาณนี้คือ ฟังปาร์ตี้ได้อ่าฟังข้างนอกได้ แต่เน้นฟังในรถให้ให้มีความละมุนเพราะว่าจริงๆตำแหน่งการจัดวางของเขาเนี่ย
อ่าครับผม
ช่างที่เขาจัดวางเนี่ย ถ้าลองเปิด เสียงเนี่ย ทุกมิติทุกการนั่งมันจะมีเสียงความเป็นละมุนออกมาทั้งหมด
อ่าครับผม
แล้วก็คันนี้ก็คือ damp ทั้งคัน
แดมทั้งคันด้วย
รถตู้ความพิเศษของคือ พอ damp แล้วทุกอย่างจะเงียบทั้งหมดเลยเมื่อกี้นั่งมาเงียบ
ครับผม เงียบมากพี่ได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวขอไปดูด้านหลังนิดนึงพี่นาราอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อเพื่อนไปดูหน้าตาชุดลำโพงหนึ่งล้านบาทนะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสีทองนะ เอาผ่านเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเก็บทุกเม็ดเลยเพื่อนอ่ะ
เดิม เดิมจะเป็นอีกสีหนึ่ง
อันเพื่อนเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะส่วนนี้จะเป็น เบาะด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมโหโหดมาก
มี car seat ด้วย <laughs> ลูกค้าก็จะมี
โห
car seat ให้ด้วย
โหเนี่ยคาร์บงคาร์บอนเนี่ยทุกคน ก็คือทำหมดเลยอ่ะโห
ความความละเอียดของช่างที่ติดตั้งนะครับ ก็คือ ชุด power ชุดทุกอย่างเนี่ย ไม่ได้เจาะไม่ได้เว้าทุกอย่างก็คือจะอยู่ในแพลตฟอร์มเดิมของทาง
อ่าครับ
Toyota เขาไว้อยู่ เพราะฉะนั้น
ครับ
ชุด power เนี่ยเขาจะวางนี้เป็นแนวยาวทั้งคันเลยนะครับ
ครับ อ๋อนี่นี่
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดว่ามีลูกลูกเด็กเล็กแดงก็คือเรามีตัวตัวปิดก็คือเขาจะปิดให้ใช่ครับ
อ๋อมีตัวปิดโอเคโอเค
แล้วก็รางตัวนี้ก็สั่งจากญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นวางรางของ เอ วี เอส Japan
อ่าครับครับผม
เดิมเขาจะเป็นเอ่อพลาสติกเวลาเหยียบไปเหยียบมาเนี่ยมันก็จะ โก่งขึ้นมาแต่เนี้ยคือเป็นสแตนเลส
อ่าครับ โอเค
ใช่ครับทั้งชิ้น
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลำโพงชุดด้านท้ายนิดนึงนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวปิดตัวเขากัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงเพื่อนหน้าตาลำโพงหนึ่งล้าน นี่เลยเพื่อน โอเค
ตรงนี้ความ ลงตัวของเขาก็คือ เขาจะซ่อนชุด ถุงลมเนี่ยไว้ในยางกล่องยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ชุดซับวูเฟอร์ที่ทางช่างเขาวางไว้ก็คือ
อ่าครับ
เป็นอยู่ในชุดยางยางอะไหล่
ครับผม
นี่ รางที่วางก็จะเป็น คิว ซี Car Audio เนี่ยเขาวางตัว
อืมโอเคโอเคอันนี้ก็คือเป็นชุดหมดเลยนั้นเพื่อนอันนี้คือเป็นชุดถุงลมเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ชุดถุงลมครับ จริงๆก็คือมันสามารถที่เปิด
อันนี้ชุดถุงลม
service ได้อยู่ข้างในทั้งหมด
อ๋อเปิดได้ด้วยโอ้โห
ใช่ครับทั้งหมดเลย แล้วก็เวลาเราใช้งานในชีวิตประจำวันก็จะ มีตัวตัวนี้วางติดเข้าไป
อ๋อโอเคโอเค
เพราะฉะนั้นเบาะทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม
อ่าโอเคครับผมนี่นั้นเพื่อนโหด้านท้ายลำโพงเพียบเลยครับผมอันนี้ถามนิดนึงพี่นาราไอ้ลำโพงเกือบหนึ่งล้านบาทเนี้ยมัน มีความพิเศษยังไงอะพี่
จริงๆแล้วตัวของด้วยด้วยราคาเขาก็คือเป็นราคาหนึ่งอยู่แล้ว แต่ทีนี้ความยาก ความเด่นของคนไทยดีกว่านะ ในการจัดวาง
อ่าครับ
รูปแบบของตัวตัวลำโพงเพื่อให้ทุกทุกมิติไม่ตีกัน
ครับ
ลำโพงเยอะก็ไม่ได้ว่าจะฟังเพราะนะ แต่ถ้าลำโพงเนี่ย
อ่าครับ
วางแล้วลงตัวคนในรถแล้วก็ การได้รับเสียงทุกอย่างเนี่ย ถ้าดูการจัดวางลำโพงนะฮะมองมองเข้าไปตรงเนี้ยจะเหมือนเหมือนเป็นโรงหนังเลย มิติของการวางเครื่องเสียงก็คือ จะทำให้
อ๋อมันอยู่ทุกมุมรถเลยนี่เนาะ
ใช่ครับทุกทุกเสาปกติเนี่ยเอาผ่าตัวเสาประตูสไลด์ก็จะไม่มีลำโพง
อ่าใช่พี่
แต่นี้คือมีทุกเสาเลย
อันนี้ทำขึ้นมาใหม่หมดเลยโอเค
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือ สร้างงานสร้างแล้วก็หุ้มกับอัลคาร่าผมว่าเป็นงานที่ยากสำหรับ
สวยสวยมากเลย
งานงานงานดีไซน์เลย
สวยมากเลย คือแบบเป็น Alcantara หมดเลยอ่ะเพื่อน โหดมาก โอเคครับผมเบ็ดเสร็จคันนี้เจ้าของแต่งไปประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่นารา
ลองบวกดูเลย
ทะลุสองล้านไหมพี่
ผมว่าน่าน่าจะมีเกินลมช่วงล่างด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
ใช่ครับก็
ครับผม
อยากจะฝากก็คือในส่วนของรถรถกลุ่มเอ่อรถตู้นะครับ แล้วก็รถแวนทั้งหมดนี้คือแต่งทีเดียวก็ได้ แต่ถ้า
อ่าครับ
สไตล์สไตล์เวลาผมใช้รถตู้คือคันตรงไหนเกาตรงนั้นนะ
อ่าครับผมอันนี้เจ้าของเขามีจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมพี่
มีโครงการจะทำเพิ่มแล้วก็อย่างที่บอกก็คือด้วยความเป็นรถญี่ปุ่นของแต่งญี่ปุ่นเนี่ยออกทุกเดือน เพราะฉะนั้น
อ่า
ตัวเก่าไปตัวใหม่มาก็จะเปลี่ยนเดี๋ยวไฟท้ายไฟท้ายตัวนี้คือเดี๋ยวจะน่าจะเปลี่ยนเป็นของตัวไทสองอีกตัวหนึ่ง
อ่าครับผม
เวลาเปิด เปิดระบบของเขาเขาก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงได้
อ่าครับผม ก็คือคันนี้จะแต่งเรื่อยๆถูกไหมพี่
เป็น เรื่อยๆครับ
แต่งเรื่อยๆโอ้โหสุดมากเจ้าของโอเคพี่นาราเดี๋ยวให้พี่นารารบกวนฝากร้านนิดนึงพี่ปกติร้านทำอะไรบ้างพี่
ครับ ที่ร้านก็ทำเกี่ยวกับรถรถตู้นะครับเอ่อเน้นก็คือเป็นของโตโยต้าโดยเฉพาะก็เป็นรถครอบครัว
อ่าครับ
ใครที่มีสไตล์ของรถครอบครัว
ครับ
เป็นพ่อบ้าน แนวสไตล์อยากจะทำให้คน รถก็คือบ้านบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
อยากให้ทุกคนในบ้าน ใช้ชีวิตในรถอย่างอบอุ่นก็ นึกถึงเราได้ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือของแต่งแต่ละอย่างแต่ละชิ้นก็คือนำเข้าจากญี่ปุ่น
ครับผม
ก็ทางเราก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะแบรนด์วาเลนตินะครับแล้วก็เป็นตัวแทนวาเลนติไทยแลนด์ก็สามารถที่จะเปิดของเข้ามาแล้วก็ support ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือซื้อที่ไหนซื้อได้ แต่ว่าการดูแลหลังการขายก็คือเรามีศูนย์บริการอยู่ที่ กรุงเทพก็คือดูแลลูกค้าได้ตลอด
โอเคได้เลยพี่นาราวันนี้ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
นี่นั้นเพื่อนวันนี้ก็พาทุกคนมาชมตัว Alphard สองพันสิบแปด นะครับบอกเลยว่าของแต่งแบบแน่นทุกจุดเลยเพื่อนนะเรื่องรายละเอียดเราก็พาไปดูหมดแล้วเนาะว่าคันนี้เขาทำอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปหน้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูทางอ่าร้านพี่นาราแล้วกันเนาะว่าเขามีแบบ รถอะไรสวยๆบ้างบอกเลยว่ารถเขาที่ร้านอ่ะแบบมีแต่รถตู้แต่งเต็มๆทั้งนั้นเลยเพื่อนอ่ะวันนี้ก็พามาดูแบบแนวแบบรถครอบครัวนั้นเพื่อนเป็นรถตู้นะครับแนวแบบเอาผ่านเนาะก็รายละเอียดของแต่งบอกเลยว่าคันนี้ก็สองล้านเพื่อนเบาๆบอกเลยว่าสุดทุกชิ้นประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ไปแล้วผมบ๊ายบาย